เนี่ย ลิง
ยิงก่อน
ลิงที่อ่างเก็บน้ำ
ก่อน
คน พัดดีมากเลย วันนี้คนมาเที่ยวที่ไหนครับ ปอมาเที่ยวที่ไหนครับลูก
ของเล่นอยู่ ขอเล่นของเล่นได้ไหม
ของเล่นเหรอครับ ไปนอนบนเส้นเหลืองเดี๋ยวรถมา เอาไปกางแขน กางแขนหน่อยกางแขนยังไงเอ่ย นี่น้องเพียบเอากางแขนแหละ น้องกางแขนยังไง กางแขนทำท่ายังไงซูเปอร์แมน ทำท่า The Hulk ท่า The Hulk เห็นน้องเต้นไหมนะเปาเห็นน้องเต้นไหม พี่เปาเปาเห็นไหม อุ้ย หล่อคนหล่อต้องทำท่ายังไงครับ เปาเปานี่เปาเปา อันนั้นแน่ เปาเปา เอาไปเลยลูก เอ๊บจึงลุกขึ้นครับ ลุกขึ้นคนเก่ง อึ๊บไป ไปต่อเลย <laughs> มามาช่วย มามาช่วย อึ๊บ นั่นแน่ เอาไป
โหติดจริงๆ
อะไรติดครับ
แกติดงู
หญ้าอะไรนะ
เต็มเลย
ไหนดูสิ
ตอนนั้นก็เป็นตุ๊กแกตอนนี้
ไหนดูสิลูก น้องครับ ช่วยพี่แกะหน่อย ช่วยออกหน่อย มันไม่ติดลูก มันติดของมันเอง
มันเจ็บนะ มันหนาม ที่แทงเข้าไปใน มารู้รู้ตัวด้วย
อะไรเอ่ย เดินระวังสิ
นี่ไง หนามต้นนี้ไง
ต้นพุทราป่า
พุทรา
สี มานั่งดูมอ อุ้ยมีคนไปแอบฉี่อยู่ตรงนั้น
มันด่างนะด่าง
อันไหนด่าง มันไม่ได้ด่าง มันรั่ว
เราไปที่บ้านเรากัน บ้านเราตรงนู้นมีงัวด้วย
ไหนบ้านอยู่ตรงไหน ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
อันนี้ก็เป็น
ไอเด็กกินผัก ไม่ได้
มันไม่กินอ่ะ
เอาช่วยน้องถอนหน่อย
ป๊าป๊า
ถอนถอนถอนเอาถอนถอนไหมถอน
ร้อน ป๊าป๊า
เอาถอนเร็ว
ไง
อ่ะน้องถอนสองมืออึ๊บ
เฮ้ยมีนมอ่ะ มาม่าส่องเข้าไปในตูดดิมีนม
อ๋อ นี่ เอาไปให้มอไป
ไป
อ่ะน้องเข้าไป ถือไปเร็วมาม่ามาม่าเดินไปดูให้เร็วมันไม่กัดเร็วคนเก่ง มันไม่กินหรอ
ป๊าป๊า
กินพี่ปาเอาไว้ถึงปากหน่อย เห็นไหมก็มาถึงปากแล้วเห็นไหม ก็กินเอาให้เข้าปากก็เลย มันก็คันแบบนั้นแหละมันมีแมงเกาะมันอยู่ กินแล้วใช่ไหม
แบบนี้แบบมันดูดอ่ะ บ้านแก่ได้เลี้ยงวัว ลากวัวของเพิ่ง แก่บ้านแก่ได้เรื่องอะไร ก็ทราบไป บ้านแก่เด็กบ้านแก่เด็ก
เด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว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 
แค่เด็กเลี้ยง นั่นแหละวัว นั่นน่ะวัว นี้
หนี หนีหนี เวลากลับเข้าบ้านไปต้องไปอาบน้ำนะ
ไม่ตาบอด วิธีที่สองถูสบู่ให้เรียบร้อย วิธีที่สาม อาบน้ำให้เรียบร้อย อย่าเหลือสกปรก วิธีที่สี่กลับบ้านมาแล้วต้องเช็ดรองเท้าเช็ดผ้าซักผ้าเปลี่ยนผ้า วิธีที่ห้า ต้องทำความสะอาดรองเท้าล้างตัวล้างหน้าล้างมือก่อนกินอาหาร 1 2 3 4 5 7 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18
9
19 20 21 7 หนู ไป ตามมา ตามมา ฝนจะตกแล้ว
ฝนจะตกต้องทำไง
บายบาย
กดไลค์ด้วยถ้าอร่อย
น้อง
มะขาม
ตัว
มะขามอร่อยไหม
ตัว
เอาอีกไหมครับ
นี่
ดูในปากก่อน เปรี้ยวไหมอ่ะ
อ่ะ
เปรี้ยวไหมครับ เปรี้ยวไหม
ตาม
มะขามอ่อน
นี่
เอาอีกเหรอครับ ถ้าเอาอีกต้องขอบคุณครับหมาม่าก่อน
ครับ
ยิ้มหวานก่อน อ่ะเนาะ เปรี้ยวไหมครับ เปรี้ยวไหมลูก มะขามอ่อน หันหน้ามามองหมาม่าเลย เคี้ยวแบบลุงเล่
มามีน้ำมากินไหม มามีน้ำมากินไหม
ไม่มีครับลูก กินมะขามไปก่อน เคี้ยวแบบลุงเล่ ลุงเล่เคี้ยวอร่อยแล้วลุงเล่กดไลค์ได้ไหม อร่อย
เอ้ย